สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือวัตถุมงคลเหรียญที่ระลึกของหลวงพ่อเช้าด้านหลังเป็นหลวงพ่อปริสุทโธนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับผมจริงๆถ้าเป็นเฉพาะเหรียญหลวงพ่อเช้าเนี่ยนะครับผมจะ เคยสร้างมาแล้วนะครับผมจะเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดหรือพศ สองพันห้าร้อยหนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับผมจะเป็นเหรียญ ขนาดเล็กรูปดาวนะครับผมแต่พอมา หลวงพ่อปริสุทโธหรือพระอาจารย์ปริสุทโธวัดนาสมอเนี่ยครับผมท่านได้ สร้างรำลึกคุณ หลวงพ่อเช้านะครับผมก็ได้จัดสร้างเป็นเหรียญ รุ่นที่หนึ่งนะครับผมของวัดนาสมอนะครับผม ซึ่งวัดนาสมอนี่ ตั้งอยู่เลขที่หกสิบเจ็ดหมู่สามบ้านนาสมอตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับผมถ้าเป็นจอมบึงราชบุรีนี่หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยกับวัดถ้ำสิงโตทองของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมที่ท่านได้มา สร้างสำนักสงฆ์แล้วก็พัฒนาจนเป็นวัดถ้ำสิงโตทองนะครับผมอยู่ในเขตอำเภอ เดียวกันนี้นะครับผมส่วนหลวงพ่อเช้านี้ท่านก็จะเป็นเกจิรุ่นเก่าของจังหวัดราชบุรีนะครับผมที่อยู่อำเภอจอมบึงเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายของเหรียญรุ่นนี้จะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ลักษณะรูปพรรณของเหรียญหลวงพ่อเช้าหลังเหรียญพระอาจารย์ปริสุทโธวัดนาสมออำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีรุ่นหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นลักษณะเหรียญทรงไข่ยกขอบสูงนะครับผมขอบด้านในจะเป็นขอบลายกนกนะครับผมแล้วก็ตรงกลางจะเป็นรูปของหลวงพ่อเช้าในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผมสวมแว่นตา อักขระลายยันต์ประกอบนะครับนะ มะคะทะนะครับผมเป็นหัวใจธาตุสี่นะครับผมตัวหนังสือเขียนหลวงพ่อเช้า ขอบเหรียญนะครับผม จากด้านซ้ายไปหาขวามือนี่จะ อยู่ประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับผมส่วนสูงของเหรียญจะอยู่ที่ สามจุดสาม เซนนะครับรวมกับหูเหรียญเป็น สามจุดแปด เซนนะครับผมก็เกือบเกือบสี่เซนนะครับก็ถือได้ว่าจัดอยู่ในประเภทเหรียญมาตรฐานนะครับผมมีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผม ด้านหลังเหรียญก็จะเป็น รูปของพระอาจารย์ปริสุทโธวัดนาสมอในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับ อักขระลายยันประกอบ มะอะอุนะครับเป็นหัวใจรัตนตรัยนะครับ เขียนรุ่นหนึ่งพระอาจารย์ปริสุทโธ วัดนาสมอนะครับผมปัจจุบันวัดนาสมอก็ อยู่ที่ บ้านนาสมอตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหรียญปั๊มนะครับผมเจาะรูหูเหรียญเพื่อร้อยห่วงนะครับผม เข็มเจาะเจาะจากด้านหน้านะครับผมมาทะลุด้านหลังนะครับผมจะเห็นขอบเหรียญในลักษณะพลิกปิ้นแบบนี้นะครับนี่ฮะ เหรียญเป็นเหรียญสร้างปี หลังปีพศสองพันห้าร้อยนะครับผมตัวตัดขอบ ก็จะเห็นร่องคมเขี้ยวตัวตัดนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญในสภาพใช้นะครับผมต้องลงกล้องส่องขยายนะครับผมก็จะเห็น รอยฟันเขี้ยวตัวตัดนะครับผมที่ตัดจากด้านหน้านะครับผมมาขาด ด้านหลังนะครับผมความหนาของเหรียญจะอยู่ประมาณ หนึ่งมิลลิเมตรบวกๆนะครับผม เนื้อหาในการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับผม ไม่พบ ยังไม่แน่ใจนะครับผมว่ามีเนื้อที่เป็นเนื้อทองคำหรือเนื้อเงินนวโลหะหรือเปล่านะครับผมแต่ที่พบเห็นโดยทั่วไปก็จะเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับผมเหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี้ก็เป็นเหรียญทองแดงรมดำแต่ว่า ในสภาพการใช้นะครับผมผิวที่รมดำนะครับผมหลุดออกไปเกือบหมดแล้วนะครับผม นะฮะ เหรียญก็ค่อนข้างที่จะช้ำนิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็เป็นความคลาสสิกจากการใช้นะครับผมผิวเหรียญเปิดนะครับผมอันนี้เหรียญกลับดำเหมือนเดิมนะครับผมจมูกก็จะมีหลุดๆไปบ้างนะครับผม สันคิ้วโหนกแก้มแล้วก็ปลายคางนะครับผมมีหลุดๆไปบ้างนะครับผมแต่ว่ารายละเอียด ก็ จัดได้ว่าเป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพพอใช้นะครับผมการแกะบล็อกพิมพ์ค่อนข้างที่จะสวยครับ จริงๆแล้วเหรียญของหลวงพ่อเช้านะครับผมในรุ่นที่เป็นรุ่นแรกจริงๆนะครับผมก็จะเป็นเหรียญขนาดเล็กรูปดาวนะครับไว้ผมได้มาก็จะนำมา รีวิวนะครับผมแล้วก็จัดทำเป็นคลิปวิดีโอเพื่อเผยแพร่กิตติคุณ บุรพาจารย์ท้องถิ่นอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีองค์นี้อีกนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญที่มาสร้างเอา ในช่วงหลังๆมานะครับผม โดย หลวงพ่อพระอาจารย์ปริสุทโธนะครับผมท่านสร้างเพื่อรำลึกคุณหลวงพ่อเช้านะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ